สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมและ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ นานมากแล้วไม่ได้รีวิวปั้มปตทนะครับ อันนี้ผมมาที่เชียงใหม่นะ ปั๊มนี้เป็นปั๊มที่ผมรู้สึกมันสะดุดใจสะดุดตาเรา เป็นปั้มปตทที่ตรงอำเภอสารภีไฮเวย์ทางหลวงหมายเลข11จากเชียงใหม่ไปลำพูนนะครับ ขาออกนะ สายมือติดกับปั๊มพีทีนะมะตรงนู้นที่ผมไปอาบน้ำมาเมื่อกี้นะครับ นะก็ให้เพื่อนดูนะก็สวยดีนะมันก็ คล้ายๆกับปั้มปตทที่สมัยใหม่ทั่วๆไปแหละครับ แต่ว่า มันมีเขาเรียกว่าอะไร มีอีเวนต์อ่ะมีร้านค้าแปลกๆเยอะนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมว่ามีอะไรนะ ตอนนี้จะมีร้านแตงโม เสื้อผ้าร้านแตงโมนะครับแต่ว่าเป็นปั๊มใหญ่ปั๊มหนึ่งนะที่มีร้านสะดวกซื้อแล้วก็ ของกินอ่ะครบครันเลยเพื่อน ชมก่อนอันนี้มีโดนัทใช่ป่ะมีขายหวยนะ มีปั้มปตท ปั๊มปตทที่ขวามือนะคาเฟ่อเมซอนนะครับ ใหญ่มากเลยนะ เป็นห้องกระจกทำหรูหราหน้า ดีอะเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ได้แบ่งโซนเป็นห้องน้ำห้องน้ำนี่เขาจะแบ่งเป็น2โซนนะ คือข้างนอกนะด้านขวามือเนี่ยนะกับข้างในและข้างในตรงนี้จะเป็นกาดนะเป็นตลาดนะครับเพื่อนเนี่ย นะมีตลาดขายของอยู่เลย แล้วนี้เขาจะมีเป็นแมป ด้านนู้นนะเป็นแมปการท่องเที่ยวของเชียงใหม่เขานะครับก็มีแบบ อะไรอะให้ดูสถานที่อุทยานแห่งชาติมีอะไรบ้างนะ และที่ผม ไม่เห็นเลยปั๊มอื่นๆนะตั้งแต่มาอยู่นอนตามปั๊มเนี่ยนี่ จะมี อันนี้แบบก่อนนะให้ดูกัน นะครับเป็นกาดขายของตอนนะ ร้านข้าวแกงถนัดแดกเพื่อน <laughs> ไม่เห็นเลยนะผมเห็นที่ศาลายานะ แต่ไม่ได้เป็นปั๊มเป็นร้านเขาอะในทางตัวไชน่าทาวน์2อะ ปิดไปแล้วมั้ง แล้วผมเห็นก็ที่เนี่ยถนัดแดกที่เนี่ย เขาเปิดตั้ง7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น นะครับอันนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ หม่อมพิเศษนะมากินได้นะครับนี่ แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ KFC อยู่ริมสุดเลยนะ ร้าน KFC นี่แหละรถก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะก็เป็น คลิปสั้นๆรีวิวสั้นๆให้ดูแล้วกันว่านี่เป็นที่ปั๊มปตทสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอบคุณครับ